ก็เช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ LG อาจเป็นผู้ส่งมอบจอใช้ผลิต iPhone รุ่นจอพับนะครับ มีรายงานข้อมูลว่า LG Display จะเข้ามาเป็นผู้ผลิตและส่งมอบจอ เพื่อใช้ในผลิตภัณฑ์ iPhone รุ่นจอพับได้ มีข่าวลือว่าจะเปิดตัวในปี 2023 นะครับผม รายงานเผยว่า LG Display จะผลิตและส่งมอบจอ OLED หรือ OLED แบบพับได้นะครับ ให้ Apple แต่ไม่มีข้อมูลยืนยันว่า LG จะได้เริ่มผลิตไปบ้างแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งก็เคยมีรายงานว่า Samsung นะครับจะเป็นผู้ผลิต และส่งมอบจอ OLED หรือ OLED ให้กับ Apple นะครับผมซึ่งเป็นจอแบบพับได้นะครับ ประกอบกับรายงานนี้ก็เป็นไปได้ว่า LG นะครับก็อาจจะเป็นผู้ร่วมผลิตและส่งมอบจอ OLED หรือ OLED พับได้อีกรายหนึ่งเพื่อที่ส่วนเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ มีรายงานว่า Apple อาจจะได้เปิดตัว iPhone นะครับรุ่นจอพับได้นะครับผม ที่ใช้จอ OLED หรือ OLED นะครับผม ขึ้นมานะครับขนาด 7 นิ้ว และรองรับ Apple Pencil และเปิดตัวในปี 2023 โดย Apple นั้นได้จดสิทธิบัตรเกี่ยวกับ iPhone จอพับได้มาตั้งแต่ปี 2016 แล้ว และหลังจากนั้นนะครับผม มีข่าวลือมาเรื่อยๆ แล้วก็มีการรายงานว่า Apple กำลังพัฒนา iPhone จอพับอยู่โดยระบุว่า iPhone รุ่นแรกนะครับผมที่ใช้จอ นี้จะใช้หน้าจอที่ 6.7 นิ้วตอนกลางออกมา ซึ่งขนาดจะพอกับ iPhone 12 Pro Max นะครับผม และรายงานระบุว่าตัวต้นแบบนั้น ที่ทดสอบ จะซ่อนแกนบานพับหรือไฮไว้ที่ใต้จอนะครับ ซึ่งแบรนด์สมาร์ทโฟนปฏิบัติการ Android รายใหญ่อย่าง Samsung ได้เปิดตัว iPhone นะครับผมเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นจอพับได้มาหลายตัว ส่วน iPhone จะเปิดตัว iPhone เมื่อไหร่ Apple จะเปิดตัวเมื่อไหร่ต้องรอติดตามกันนะครับผม ซึ่งนะครับผมมีรายงานเปิดมาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเกี่ยวกับไอทีห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ